หกมือสังหารชุดเขียว รัว เอ็ม สิบหก ดับเจ้าพ่อปากพนัง ใครเป็นผู้บงการยังไม่รู้ เพราะยังจับมือใครดมไม่ได้ แต่ที่น่าสนใจ และเป็นที่กล่าวขวัญกันในหมู่ประชาชนทั่วไปก็คือ ประวัติในอดีตของผู้ตาย ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดี มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งในอำเภอปากพนัง และจังหวัดนครศรีธรรมราช ว่าเป็นเจ้าพ่อปากพนัง เริ่มเรื่องมันได้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา เช้าตรู่ของวันเสาร์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ลึกลงไปทางใต้ของจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นระยะทางกว่า สามสิบ กิโลเมตร มันเป็นอำเภอหนึ่งที่ตั้งอยู่ตรงปากน้ำ อุดมไปด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นปูปลากุ้งหอย สัตว์น้ำนานาชนิด ใช่แล้ว นั่นคืออำเภอปากพนัง เช้าวันนี้ก็เหมือนเช้าวันอื่นๆ ทุกชีวิตในอำเภอปากพนัง เริ่มเคลื่อนไหวตั้งแต่เช้าตรู่ แพขนานยนต์ที่รับส่งคนและรถ ข้ามฟากสองฝั่งปากพนัง ปฏิบัติงานตามปกติ และที่บ้านหลังหนึ่ง ถนนชายน้ำ ตำบลปากพนัง ฝั่งตะวันออกของอำเภอปากพนัง ชายคนหนึ่งกำลังก้าวออกมา ใช่แล้ว เขาเอง นายประเสริฐ เสี่ยใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในเมืองนคร ในนามของเสี่ยกระพงแดง เขาผู้เป็นเจ้าของกิจการค้าหลายอย่าง เป็นทั้งเจ้าของเรือประมงกว่าสิบลำ แพปลา อู่ต่อเรือ โรงน้ำแข็ง และบ่อนชนโคที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนคร ความเป็นคนร่ำรวยระดับเศรษฐีของเขานี่เอง จึงทำให้คนขนานนามให้เขาอีกชื่อหนึ่งเป็นเจ้าพ่อปากพนัง แต่เสี่ยประเสริฐไม่เคยพกปืน และไปไหนมาไหนคนเดียวเสมอ เช้านี้ หลังจากที่เสี่ยประเสริฐออกมาจากบ้าน และยืดเส้นยืดสายจนคลายเมื่อยแล้ว เขาก็เรียกรถจักรยานยนต์รับจ้าง ซึ่งมีอยู่ขวักไขว่ทั่วอำเภอคันหนึ่ง และว่าจ้างให้ไปส่งที่อู่ต่อเรือ ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่สอง ตำบลบางพระ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นัก เมื่อพร้อมเรียบร้อย โชเฟอร์คือนายสมาน เด็กหนุ่มสารถีวัย ยี่สิบ ปีเศษ ก็บอกให้เสี่ยใหญ่ซ้อนท้าย พร้อมกับห่อตะบึงออกไปยังจุดหมายปลายทางทันที ทุกวันทุกวันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ คล้ายๆกับคำพูดโฆษณาขายรถยี่ห้อหนึ่งในทีวี ชีวิตของเสี่ยประเสริฐ หรือเสี่ยกระพงแดงนี้ก็เช่นกัน เพราะทุกๆวันในตอนเช้า เขาจะต้องแวะมาดูกิจการที่อู่ต่อเรือก่อนเป็นรายการแรก ก่อนที่จะกระทำภารกิจอื่นต่อไป เมื่อเป็นเช่นนี้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ย่อมเป็นการง่ายเสียเหลือเกิน ที่ใครสักคนหนึ่ง จะมารอพบเสี่ยประเสริฐแล้วก็ ให้มาดักเจอที่อู่ต่อเรือในตอนเช้าตรู่เช่นนี้ รับรองว่าไม่มีพลาดแน่นอน คือเจอตัวแน่ๆ และในวันนี้ก็มีแขกผู้ไม่ได้รับเชิญ มาดักรอพบเสี่ยกระพงแดงของเราอยู่พอดี แต่ไม่ได้เป็นการรอพบเพื่อเจรจาเรื่องธุรกิจ มันเป็นการรอพบเพื่อจุดประสงค์อื่นบางอย่าง ซึ่งอยู่นอกเหนือจากการคิดคำนึงของเสี่ยใหญ่ประเสริฐ เจ้าพ่อปากพนังคนนี้ สารถีหนุ่มขับรถเครื่องเรื่อยมาตามถนนโดยมีเสี่ยใหญ่นั่งซ้อนท้ายอยู่ข้างหลัง พอรถชะลอจะเลี้ยวเข้าบริเวณอู่ ซึ่งเป็นซอยเล็กๆชายฉกรรจ์ในชุดเขียวสีสดใส มันก็ลุกขึ้นยืนพร้อมกับลั่นกระสุนปืน เอ็ม สิบหก ที่อยู่ในมือออกไปทันทีหนึ่งนัด เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เปรี้ยง เสียงดังเหมือนรถยางแตก นายสมานสารถีหนุ่ม หันกลับมามองเห็นร่างของเสี่ยประเสริฐก้มตัวงอคูลง นายสมานโชเฟอร์ คิดว่าเสี่ยคงก้มดูยางระเบิดเหมือนกัน แต่เมื่อรถวิ่งไปได้อีกประมาณเพียงสิบเมตร ร่างของนายประเสริฐเสี่ยใหญ่ ก็ร่วงหล่นลงจากรถไปกองอยู่ที่พื้นถนน พร้อมกับของเหลวสีแดงฉาน ไหลทะลักออกมาจากสีข้าง ดังน้ำประปาหน้าแล้ง นายสมานโชเฟอร์รถเครื่องหยุดรถดูเมื่อเห็นเช่นนั้น เขาก็ไม่รอช้า ว่าแล้ว ก็บิดเครื่องยนต์พุ่งเข้าสู่อู่ต่อเรือของเสี่ยประเสริฐทันที ทิ้งให้เสี่ยใหญ่นอนบิดตัวอยู่กลางถนน แต่ความเหี้ยมยังไม่จบสิ้นแค่นั้นมือปืนซึ่งคราวนี้ ปรากฏกายให้เห็นเด่นชัดในชุดเขียว ที่ใครๆก็หาซื้อใส่ได้ แม้กระทั่งสามล้อรับจ้าง มันเดินออกมาจากที่ซ่อนอย่างใจเย็น พร้อมกับปืน เอ็ม สิบหก คู่ใจในมือตรงเข้าหาร่างของเสี่ยประเสริฐ มันคล่อมร่างแล้วเสยะยิ้ม ขึ้นนก และลั่นกระสุนตามออกไปทันทีหกนัด โดดแขนหนีจากโลกันก็ไม่ไหว ด้วยระยะห่างที่ไม่ถึงสองฟุตเช่นนี้ กระสุนปืน จึงทำหน้าที่ของมันได้อย่างเต็มที่ เข้ากลางศีรษะของเสี่ยใหญ่อย่างจัง แน่นอน เมื่อนายประเสริฐนอนแน่นิ่งไปแล้ว มือปืนในชุดเขียวสไปร์ มันก็เดินอาดๆไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีเขียว ไม่มีหมายเลขทะเบียน ซึ่งเพื่อนของมันได้ติดเครื่องรออยู่ก่อนล่วงหน้าแล้ว และบึ่งหนีไปตามทางบ้านบางย่า ทันทีที่เรื่องเกิดขึ้นไปแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจ อันประกอบด้วยพันตำรวจโททวีศักดิ์ศรีวิไลสารวัตรใหญ่พันตำรวจตรีเนียมชิมวัดสารวัตรปราบปราม พันตำรวจตรีโสพลศรีคงสารวัตรสอบสวน และเจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งสภอ.ปากพนัง ก็รีบรุดไปที่เกิดเหตุ พบว่านายประเสริฐถูกยิงด้วยปืน เอ็ม สิบหก เข้าที่ด้านหลังอกซ้ายกกหูซ้ายใบหู กลางศีรษะทั้งหมดทะลุหมด และพบปลอกกระสุนสองปลอก พร้อมกับรีบติดตามตัวคนร้ายทันที ปรากฏว่า ห่างจากที่เกิดเหตุไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง นั่นคือหมู่ที่สามตำบลบางพระอำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช เจ้าหน้าที่ตำรวจพบรถที่เป็นพาหนะของคนร้ายจอดทิ้งอยู่ที่ริมน้ำ สอบถามชาวบ้านบอกว่าเห็นคนร้ายสองคน ขี่รถจักรยานยนต์มาทิ้งไว้ แล้วลงเรือหางยาว ซึ่งมีชายอีกสามคนขับมารอรับ ข้ามฟากไปยังฝั่งตะวันตกอีกฝั่งหนึ่งของอำเภอปากพนัง เมื่อทราบเหตุเช่นนี้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็ออกติดตามคนร้ายมือปืนรายนี้ไปทันทีในที่สุดเมื่อถึงตำบลหูล่อง ใกล้จะทะลุออกตำบลคลองกระเบือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบคนร้ายทั้งห้าสหายในชุดเขียว กำลังเดินย่ำน้ำอยู่กลางทุ่งนา เจ้าหน้าที่รีบไล่ตามไป ทิ้งระยะห่างกันประมาณห้าร้อยเมตร เสียงปืนก็ดังขึ้นสนั่นหวั่นไหว แต่เมื่อใกล้เข้าไป ใกล้เข้าไปอีกนิดกลุ่มมือปืนทั้งห้านาย ก็พลุบหายเข้าไปในดงหญ้าป่ากกเจ้าหน้าที่ ซึ่งตามมาจับทิศทางไม่ถูกก็ได้แต่พยายามตีวงล้อมเอาไว้เท่านั้น จนกระทั่งเช้าของวันรุ่งขึ้นเจ้าหน้าที่ค่อยๆเข้าไปเคลียร์พื้นที่ปรากฏว่าคนร้ายได้หายจ้อยไปแล้ว ย้อนกลับมาที่อำเภอปากพนัง การตายของนายประเสริฐในครั้งนี้ เป็นที่หนักใจของฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจมากเพราะยังไม่สามารถที่จะคลำหาปมสังหารได้ และประวัติของนายประเสริฐนั้น ก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นอย่างไร ตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมา นายประเสริฐได้มีส่วนเข้าไปพัวพันอยู่ในคดีสังหารคนตายรายใหญ่ๆหลายคดีเช่นคดีสังหารนายเส้งหมอเสี่ยใหญ่คนหนึ่ง ตายขณะจะเข้าบ้านพักที่ปากพนัง ต่อมาไม่นาน น้องชายของนายเส้งหมอ ก็ถูกสังหารตายไปอีกคน ที่หน้าสถานีรถไฟอำเภอร่อนพิบูล และน้องชายอีกคนของนายเส้งหมอ ที่เป็นเจ้าของแพปลา ก็มาถูกสังหารอีกเป็นคนที่สาม ที่ท่าเรือเมืองสงขลานอกจากนี้ ยังมีคดีสังหารนายปรีชา กำนันตำบลบางพระอำเภอปากพนัง ตายขณะออกจากบ่อนชนโคของนายประเสริฐ ต่อมานายอรุณน้องชายกำนันปรีชา ก็ถูกสังหารตายที่อำเภอปากพนังซึ่งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่านายประเสริฐมีส่วนพัวพันด้วยและล่าสุดนายวิชัย ผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งก็ถูกคนร้ายสังหารตายที่ปากพนังจนนายประเสริฐถึงกับต้องเรียกผู้สื่อข่าวทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชมาชี้แจง แสดงความบริสุทธิ์ของตนเอง แต่ไม่มีใครกล้าไปฟังสักรายเดียว ทั้งนี้ในการสืบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยังได้ทราบอีกว่า ในสมัยที่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น พันตำรวจตรีเชิงชายธำรงวินิจฉัยสารวัตรมือปราบเจ้าของสมญานาม นายพันหนวดแดงซึ่งปัจจุบันได้เสียชีวิตไปแล้วเพราะอุบัติเหตุรถคว่ำ ได้ตามล่าตัวนายประเสริฐโดยถึงกับประกาศก้องว่า จะยิงหัวกระบาลนายประเสริฐให้ได้เพราะนายประเสริฐเป็นผู้มีอิทธิพล และเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตายทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในอำเภอปากพนัง นายประเสริฐนั้นกลัวหัวหด ถึงขนาดหนีเข้ากรุงเทพ มาซุกอกเหี่ยวๆของนายพลตำรวจโทผู้หนึ่ง จนเกิดการปฏิวัติขึ้น นายพันหนวดแดง มือปราบถูกย้าย นายประเสริฐจึงได้กลับคืนร่าง และได้เปิดอู่ต่อเรือขึ้นและทุกครั้งที่มีการปล้นเรือยนต์อพยพและเรือประมงไทย ในกลางทะเลน่านน้ำแห่งนี้จะมีการพูดกันเสมอว่าเป็นฝีมือของลูกน้องนายประเสริฐ สำหรับเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นพันตำรวจโททวีศักดิ์ศรีวิไลสารวัตรใหญ่สภ.ปากพนังได้เปิดเผยว่าเรื่องดังกล่าวทั้งหมด บางทีก็เกินไป ความจริงแกไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรมากนักหรอก ตั้งแต่ผมมาอยู่ได้เก้าเดือน ก็ไม่เคยเห็นแกทำอะไรเลย ก็เห็นเงียบๆดีอยู่แต่เรื่องในอดีตนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งความจริงมันแล้วไปแล้ว ก็น่าจะแล้วกันไป สำหรับสาเหตุนั้นผมคิดว่าน่าจะมาจากเรื่องสังหารนายปรีชา กำนันคนดังกับน้องชาย ตายสามศพเสียมากกว่าเพราะเรื่องนี้เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วแต่ขณะนี้ อย่างไรเสียก็ต้องตามจับกุมมือปืนให้ได้เสียก่อน นางเฮียงภรรยาของเสี่ยประเสริฐเสี่ยใหญ่เจ้าของกิจการแห่งอำเภอปากพนัง ได้เปิดเผยต่อผู้สื่อข่าวว่า เรื่องทั้งหมดไม่มีมูลความจริงแต่อย่างไร นายประเสริฐผู้เป็นสามีไม่ได้เป็นเจ้าพ่งเจ้าพ่อแต่อย่างไรเราหากินด้วยอาชีพสุจริตมาโดยตลอดเริ่มกันตั้งแต่มีเรือเพียงลำเดียวและที่เห็นว่ามีเรืออยู่มากมายนั้นก็เป็นเพราะมีคนเขาเอาเรือมาขัดดอกให้แทนหนี้สิน พ่อนั้นไม่เคยยุ่งกับใครและเป็นคนเงียบๆชาวบ้านในย่านนี้ต่างก็ให้ความนับถือและก็อาจมีการตั้งขึ้นเป็นเจ้าพ่ออะไรกันเองก็ได้ เรื่องของคุณประเสริฐนี้ ผมว่าบางทีหนังสือพิมพ์ก็ลงเกินไปผมเองเป็นคนที่นี่ผมรู้ดี จริงอยู่เคยมีลูกน้องของนายประเสริฐ เขาไปปล้นเรือประมงหรือเรือยนต์อพยพอะไรนี่แหละแต่พอคุณประเสริฐทราบเรื่องเข้า ก็ได้ไล่ออกทันที สำหรับไอ้เรื่องตื้นลึกหนาบางของเขาอะไรนั้นผมเองก็ไม่ทราบได้ นี่มาเยี่ยมในงานฐานะคนรู้จักกัน ในอำเภอเดียวกันเท่านั้นเพราะคุณประเสริฐเข้าไปกรุงเทพทีไร ก็ไปหาผมทุกที รายละเอียดของเรื่องนี้ ต้องยกให้ทางท้องที่เขา นายตำรวจระดับผู้กำกับ จากกองปราบคนหนึ่งซึ่งไปร่วมงานศพอยู่ด้วย ได้กล่าวเปิดเผย ครับก็เป็นอันว่ารู้กันบ้างไม่รู้กันบ้างเป็นไปตามเรื่องใครผิดใครถูกก็ยังไม่รู้กันดี แต่ที่แน่ๆคือนายประเสริฐ เสี่ยใหญ่แห่งอำเภอปากพนังขณะนี้ ก็ได้ไปนอนอยู่ในหลุมตามประเพณีจีนแล้วแต่ในเบื้องหลังสิครับมันก็ยังคุกรุ่นอยู่บนผิวโลกใบนี้ เบื้องหลังของเขาจะเป็นอย่างไร ลองมาฟังส่วนหนึ่งจากการเจาะข่าวลึกดูบ้าง ถ้าเผื่อผิดก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้า แต่ถ้าเกิดถูกก็หวังที่จะให้เป็นแนวทางกับการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อไป ย้อนกลับไปอีกประมาณสิบปีเขาว่ากันว่า นายประเสริฐตั้งตัวเป็นใหญ่ โดยมีนายวิชิตร่วมหุ้นด้วยการกระทำค้าของเถื่อน ที่อำเภอปากพนัง ต่อมาได้เกิดการหักกันนึกแร่เถื่อน นายวิชิตถึงกับหนีไปอยู่ที่พังงา ต่างคนต่างจ้องเล่นงานซึ่งกันและกัน แต่เรื่องทั้งหมดได้มารู้ถึงหูของกำนันปรีชา พี่ชายของนายวิชิต ซึ่งก็ใหญ่พอควรทว่ายังไม่ทันได้ทำอะไร นายปรีชาก็ถูกมือดีเก็บที่กลางเมือง หน้าสถานีรถไฟในงานกลางเดือนสิบเมืองนคร ขณะกลับจากบ่อนชนโค ซึ่งหลังจากที่กำนันปรีชาตายแล้ว นายอรุณน้องชายของกำนันปรีชาก็ได้ตั้งตนเป็นเสืออรุณเพราะเชื่อว่าการตายของกำนันปรีชาต้องพัวพันถึงตัวนายประเสริฐจึงได้วางแผนเก็บนายประเสริฐเป็นการล้างแค้น แต่ยังไม่ทันได้ล้างแค้น เสืออรุณก็ถูกยิงตายที่เขตเทศบาลเมืองปากพนังและต่อมานายวิชิตก็ดับตามมาเป็นศพที่สามในขณะนั้นเองนายเซ้งหมอหรือเซ้งหมอเศรษฐีคนดังของปากพนังซึ่งมีกิจการเรือประมงมากกว่าคนอื่นได้เกิดขัดผลประโยชน์ในด้านความรวยกับเสี่ยประเสริฐเพราะแข่งกันทำประมงในเขตปากน้ำปากพนังปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นายเซ้งหมอก็ถูกสังหารตายคาประตูบ้านต่อมานายสู้เลี่ยมพี่เมียของนายเซ้งหมอก็ถูกสังหารตายที่สถานีรถไฟร่อนพิบูลขณะจะขึ้นรถเข้ากรุงเทพและต่อมาอีกนายสุชีพน้องเขยของนายเซ้งหมอเจ้าของเรือประมงก็ถูกคนร้ายสังหารตายคาแพปลาที่ท่าเรือจังหวัดสงขลารวมสามศพแล้วใครล่ะคือมือสังหารหลังจากที่ตายกันไปจนครบหกศพแล้วกิจการค้าของเสี่ยประเสริฐก็ประเสริฐขึ้นสมชื่อคือไม่มีคู่แข่งแล้วนายประเสริฐยังส่งลูกเรือไปที่เกาะกระโดยบอกว่าจะไปจับปลากระพงแดงแต่ชาวบ้านกลับเชื่อว่าคำว่ากระพงแดงนั้นเป็นรหัสแท้จริงแล้วนายประเสริฐไปค้าสินค้าอย่างอื่นมากกว่าจึงตั้งชื่อให้นายประเสริฐอีกชื่อหนึ่งว่าเสี่ยกระพงแดงและรายล่าสุดนายวิชัยผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งได้ส่งข่าวเรื่องบ่อนการพนันอิทธิพลกลางเทศบาลเมืองปากพนังผลก็คือแทนที่นายวิชัยจะได้ค่าข่าวอย่างเดียวนายวิชัยกลับได้ลูกปืนมาอวดเพื่อนๆด้วยนายวิชัยถูกสังหารตายคาสามล้อขณะนั่งจะกลับเข้าบ้านที่อำเภอปากพนังตำรวจก็ไหวทายาทจับคนร้ายได้ทันทีหนึ่งคนปรากฏว่ารับสารภาพว่าเป็นคนของนายประเสริฐแต่ก็ไม่ซัดทอดเจ้านายเล่นเอานายประเสริฐต้องจัดแถลงข่าวแต่ก็ไม่มีใครกล้าไปฟังพอชักจะดังขึ้นเรื่อยๆทางการก็เริ่มเพ่งเล็งอะไรกันวะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายแล้วก็มีชื่อของเสี่ยประเสริฐพัวพันอยู่เรื่อยๆนายประเสริฐรู้ตัวเริ่มบริจาคเงินเป็นการกุศลเป็นการใหญ่และถอดเขี้ยวเล็บหมดเริ่มวางมือแต่ก็ไม่ไหวถูกมือสังหารในชุดเขียวที่ใครๆก็หาซื้อมาใส่ได้รัวด้วยปืน เอ็ม สิบหก ที่ใครก็พกติดตัวได้เดสมอเร่ไปตามวาระนั่นเป็นเพียงเสียงลือเสียงเล่าอ้างที่มาจากปากของชาวบ้านอำเภอปากพนังแต่ก็ยังมีอีกกรณีหนึ่งที่ผู้ซึ่งรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของอำเภอดังกล่าวได้กล่าวทิ้งท้ายให้ชวนคิดว่า ยังมีอีกประเด็นหนึ่งคือก่อนหน้าที่นายประเสริฐจะถูกสังหารนี้ได้สั่งให้ลูกน้องไปกว้านซื้ออาหารไก่ ปลากุ้งเล็กๆจากพวกเรือประมงในราคาต่ำ ทีนี้ ก็ยังมีพ่อค้าระดับหัวหน้าคนหนึ่งเกิดหัวแข็งไม่ยอมด้วย ชักชวนบรรดาพ่อค้าทั้งหลายร่วมร้อยคนให้ไปขายยังอำเภอขนอมแทน โดยให้ราคาที่ดีกว่า และพ่อค้าหัวหน้าผู้นี้ ว่ากันว่า มีเส้นสายเป็นคนใหญ่โตเสียด้วย เลยไม่กลัวใคร และลับที่สุดก่อนหน้าที่นายประเสริฐจะตายเพียงหนึ่งเดือนว่ากันว่า บรรดาพ่อค้าในอำเภอปากพนัง ได้ประชุมลับสุดยอด เกี่ยวกับเรื่องการถูกกดราคาดังกล่าว และมีการลงขันกัน เพื่อกระทำงานบางอย่าง โดยมีสีเขียวใบไม้ปกป้องอยู่ และลงมือให้เป็นไงบ้างครับมันไหมล่ะครับท่าน และล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากพนังเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองยะลาได้เข้าทำการจับกุมตัวจ่าสิบตำรวจประหยัดอายุ สามสิบสอง ปีตำรวจจากจังหวัดนครศรีธรรมราช เพิ่งจะย้ายไปประจำอยู่ที่สภ.ละแอ อำเภอยะหาจังหวัดยะลา ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้นโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากพนังภายใต้การนำของพันตำรวจโททวีศักดิ์ศรีวิไลสารวัตรใหญ่ได้สืบทราบว่าจ่าสิบตำรวจประหยัดเป็นหนึ่งในกลุ่มมือสังหารชุดเขียว ที่บุกเข้าไปถล่มนายประเสริฐเจ้าพ่อปากพนังจนดาวดิ้นสิ้นใจ ดังนั้น ครั้นเวลาสี่โมงเย็น ของวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้เดินทางไปขอความร่วมมือจาก พันตำรวจโทกฤษชัย มาคผลผู้กำกับการยะลา นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจไปล้อมจับกลุ่มตัวจ่าสิบตำรวจประหยัดได้โดยละม่อมขณะกำลังเข้าเวรอยู่บนสภ.ละแอ ปรากฏว่าเมื่อควบคุมตัวจ่าประหยัดมาทำการสอบสวนยังกองกำกับยะลา จ่าประหยัด ได้ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาโดยบอกเพียงว่าไม่รู้ไม่เห็นหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นเลย อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวจ่าประหยัดมาทำการสอบสวนดำเนินคดียังสภ.ปากพนังกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับสาเหตุหรือเบื้องหลังของการจับกุมตัวจ่าประหยัด เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำสภ.ละแอในครั้งนี้ เพราะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากพนัง ได้สืบสวนไปยังแหล่งที่เกิดเหตุอีกครั้งและปรากฏว่ามีพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุคือลูกน้องของเสี่ยประเสริฐได้ยืนยันว่า จำได้ว่ามือปืนที่เข้ามายิงซ้ำเสี่ยเป็นใคร และเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจค่อยๆแกะรอยเข้าไปทีละนิด จนทราบแน่ชัดก็ได้พาตัวพยานปากเอกไปดูตัวของจ่าประหยัด พยานก็ยืนยันว่า ใช่คนที่เข้ามายิงแน่จึงเข้าทำการจับกุมตัว แต่ถึงอย่างไรก็ตามขณะนี้ ทางจ่าประหยัดเองก็ยังหุบปากสนิทไม่ยอมเปิดเผยหรือรับรู้เรื่องอื่นใดทั้งสิ้น ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปากพนังอีกอยู่ดีที่จะต้องเค้นเอาความจริงของเรื่องทั้งหมด ออกมาจากปากของจ่าปืนโหดให้ได้โดยเร็ววันนี้ ถ้าจ่าปืนโหดผู้นี้ เป็นมือปืนตัวจริง ไม่ใช่แพะหรือแกะที่ถูกจับมาบูชายัญให้ผีดู ก็เป็นอันว่าเจ้าพ่อในเมืองไทยถูกลบชื่อไปอีกรายใครคือผู้หาญลบชื่อเจ้าพ่อปากพนังผู้นี้ ก็ต้องรอดูฝีมือตำรวจกันต่อไปนะครับ ครับ นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ